อ่ะฟอร์ดเรนเจอร์นะฮะพ่นเคลือบห้องเครื่องป้องกันหนูขึ้นรถแล้วก็ เพิ่มความสะอาดเงางามให้กับ ห้องเครื่องยนต์ด้วยนะฮะ บริการฟรีนะฮะพ่นให้ฟรีนะครับพ่นเคลือบห้องเครื่องยนต์ให้ฟรีนะเพียงคุณมาใช้บริการที่อเจริญยนต์เซอร์วิส by อุ๊คุงนะฮะ อ่าเราก็จะทำการพ่นเคลือบห้องเครื่องแบบนี้ให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อ่าพ่นให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อ่าน้ำยาเราก็ใช้น้ำยาตัวเดียวกับที่คาแคร์เขาใช้กันนั่นแหละพอพ่นเสร็จห้องเครื่องของ ในรถของท่านก็จะเงางามแบบนี้เลยดูสะอาดตานะฮะแล้วก็ยัง ช่วยในเรื่องของการป้องกันหนูไม่ให้ขึ้นมาบนรถนะฮะสร้างความเสียหายให้กับห้องเครื่องยนต์เรานะครับมาทั้งกัดสายไฟทั้ง กัดชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องเครื่องยนต์นะฮะจะได้รับความเสียหายนะฮะเพราะฉะนั้น การป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขนะครับพอพ่นเสร็จห้องเครื่องก็จะดูสะอาดเงางามแบบนี้เลยนะฮะ